ตอนนี้นะครับอยู่กับพี่อีทเมืองโบราณนะครับซึ่งเป็นนักนิยมพระเครื่องพระบูชาแต่สิ่งที่ท่านถนัดจัดเจนนะครับที่เราได้ยินในชื่อเสียงของท่านจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้ทางรายการแวดวงพระเครื่องนะครับได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่อีทนะครับพี่อีทเมืองโบราณเป็นผู้มีอัธยาศัยไมตรีที่กว้างขวางนะครับเพื่อนฝูงมากมายนะครับพี่อีทครับพี่มานานหรือยังครับ
อ๋อเข้ามาในวงการนี่ก็น่าจะ20กว่าปีแล้ว
อ๋อ20 กว่าปีแล้ว
20กว่าปีกับ20กว่า ก็โอเคอ่ะแล้วก็
แล้วแรกเริ่มเดิมทีตอนเข้ามาสะสมนี่สนใจทางด้านไหนเป็นพิเศษพี่
เมื่อสมัยแรกๆเลยที่เล่นเราก็ชอบพวกเนื้อผงมากกว่า พวกปูภูปีลันวัดพับวัดท้ายวัดเงิน
อ๋อ อืม
อะไรพวกเนี้ยเมื่อก่อนที่เล่นมาก่อนเลย
อืม
แล้วก็ไอ้พวกเครื่องรางพวกอะไรพวกเนี้ยเราก็เก็บสะสมเราชอบมาแต่เดิมแล้ว
ครับแล้วมีหลักในการดูยังไงบ้างพี่ช่วยแนะนำน้องๆหน่อย
เราต้องดู หลักในการ
เวลาเราจะเช่าหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักอย่างหนึ่ง
อ๋อถ้าพูดถึงพระเราก็ต้องมีเราต้องได้เห็นของแท้ก่อน ขั้นแรกเลยดูพิมพ์ดูพิมพ์ดูอะไรอย่างเงี้ยดูพิมพ์ทรงดูอะไรแล้วดูความอายุ
ขั้นแรกเลย
อายุของชิ้นนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นผงไม่ว่าจะเป็นงาเป็นเขาอะไรพวกเนี้ยมันต้องดูความเก่าอายุ
อืม
แล้วก็ลายแกะลายอะไรอ่ะ
ลายแก่ลายอะไร
แล้วลายพิมพ์
อย่างกรณีกระดูกกับเขี้ยวนี่เราแยก
ใช่ ต่างกันต่างกันต่างกันเขี้ยวเขี้ยวเสือก็คือเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีก็อีกอย่างหนึ่งกระดูกก็คือกรามไม่ใช่
ต่างกัน
มันจะแยก
อ๋อ อ๋อ
ถ้าพูดถ้าเราพูดถึงเครื่องรางนะ อย่างสิงห์หลวงพ่อเดิมเนี่ยก็คืองา
งา
ถ้าเสือหลวงพ่อปานก็คือเขี้ยวเสือ
อื
เสือหลวงพ่อนกก็คือเขี้ยวหมี
อ๋อเสือหลวงพ่อนกก็คือเขี้ยวหมีแหละครับหลวงพ่อนกวัดสังกะสี
ใช่ก็คือเขี้ยวหมีแต่ว่าถ้าเขี้ยวเสือหายากมากไม่ค่อยเจอปัจจุบันนี่ไม่มีจะเจอแต่เขี้ยวหมีเยอะเยอะกว่า
อ๋อมี
แล้วเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะเลย
ถ้าคนเป็นจะต่างกัน แล้วก็ดูลายแกะแล้วก็ดูความเก่า
อ๋อ อืม
อายุ อายุนี่ต้องดูให้ได้ก่อน
อ๋อต้องดูอายุให้เป็นก่อน
ดูอายุ ดูอายุให้ได้แล้วก็พิมพ์
อ๋อพิมพ์อีก
อย่างไงพวกเครื่องรางเนี่ยเราดูเพราะว่าเป็นงาน handmade เขาทำทีละชิ้นเราต้องดู การแกะ
การแกะ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำ จะแกะเสือสักตัวหนึ่งเนี่ย <coughs> จะแกะเสือสักตัวเนี่ย คนนั้นต้องมีความชำนาญรู้ว่าสรีระเสือเป็นยังไงถึงจะแกะมาเลยแต่ว่าที่ทำเก๊คือเอาเสือมาตั้งแล้วแกะตามมันจะดื้อ
อ๋อ
มันจะไม่เหมือนหรอก
อืม
ถ้าคนเขารู้สรีระแล้วมาแกะเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันจะพิ้วมันจะแบบมันจะได้สวดทรงอ่ะแต่ถ้าคนเอาเสือมาตั้งแล้วมานั่งแกะเนี่ยมันไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน
อืม
ไปลอกเลียนแบบเข้ามาก็ไม่เหมือน
อืมที่อย่างที่เราเห็น โดยส่วนใหญ่มากๆเลยเนี่ยมักจะพอเวลาไปเจอเขี้ยวสักเขี้ยวหนึ่งมักจะตีเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อย่างนั้นเขาเรียกว่า
ไม่ได้ ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะว่าถ้าเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานปัจจุบันนี่ ยังถูกก็หลายแสน
อืม
ยัง ถ้าสวยๆผมก็ซื้อเป็นล้าน
ครับ
ก็เมื่อล่าสุดที่งานอุบล
ครับ
ผมก็ ซื้อมาตัวหนึ่งแล้วพี่อ่อนก็โดดนั่งด้วยก็ยังอยู่ก็เป็นล้านเหมือนกัน
โอ้โห
เมื่องานล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ที่เป็นไปได้ไหมครับที่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ความนิยมในเรื่องของเครื่องรางลดลงเพราะว่าดูไม่เป็น คือเหมือนกับว่าแบบโอ้โหมันยากอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โค้ดก็ไม่มีหมายเลขก็ไม่มีเงี้ยพี่อีท
เครื่องรางนี่ต้องคนชอบนะ เพราะเครื่องรางไปถามใครก็ไม่ได้สมมุติว่าเรามีเครื่องรางอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ย คนมันเป็นไม่หมดอ่ะเดี๋ยวก็ดูแท้ดูเก๊ถ้าเราจะเล่นเครื่องรางเราต้องใจชอบด้วย เครื่องรางก็เหมือนเสมือนกับเล่นแค่ชอบ
อืม
คุณเป็นด้วยถ้าคุณไม่เป็นคุณอย่าเล่น นี่ผมเตือนเลยนะเครื่องรางนี่คุณไม่เป็นคุณอย่าเล่นเลยแต่ถ้าคุณจะเล่นคุณต้องเชื่อคนคนนั้นว่าเขาเป็นแล้วเขากล้าที่จะขายแท้ให้คุณแล้วกล้าที่การันตีให้คุณ
โอ้
ถ้าไปเชื่ออะไรๆถ้ามันยังไงเครื่องรางมัน ถ้าถามผมนะ คนกล้าซื้อมันจะมีสักกี่คน
ใช่
เอาว่าในเมืองไทยดีกว่าเครื่องรางของขลังอะใครซื้อแพงที่สุดใครกล้าซื้อคนเดียวมั่ง
อืมอืมครับ
ผมอยากจะถามรายคนด้วย
ครับครับ
ว่าใครกล้า
อืมเพราะว่าต้องชอบด้วยแล้วต้องเชื่อด้วย
ต้องชอบ แล้วคุณต้องเป็นด้วยแล้วถ้าคุณจะซื้อหรือจะหาเช่าเนี่ยคุณต้องเชื่อเขาด้วยถ้าคุณไม่เชื่อเขาคุณอย่าซื้อ
อืม
ผมแนะนำเลยคุณจะเช่าเครื่องรางหรือเสือหรืออะไรก็แล้วแต่สิงสาราสัตว์อะไรก็แล้วแต่ลิง เนี่ยหนุมานพ่อสุนพ่อดิ่งอะไรถ้าคุณไม่เชื่อเขาคุณอย่าซื้อเพราะคุณซื้อเข้าไปคนอื่นเขาไม่เป็นแล้วเขาบอกเฮ้ยดีเหรอ
เอ้ยไม่ทันอะไรอย่างงี้
คุณก็ตายแล้ว
ใช่จานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับก็โดนก็รั่วแล้ว
ใช่อย่างนั้นคุณเล่นพระดีกว่าเพราะพระมันจบกว่า เครื่องรางนี่ต้องชอบถึงจะเล่น ถ้าคุณจะเล่นคุณต้องเชื่อคนคนนั้นคนเดียวถ้าคุณไม่เชื่อคุณอย่าเล่นเลย
อืม
มันไม่ได้แล้ว
ทางนี้รายการแวดวงพระเครื่องขอขอบคุณพี่อีทมากครับที่ให้ทางรายการเราสัมภาษณ์ครับ
ผมครับสวัสดีครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับหนังสือดีๆเล่มนี้นะครับเราเรียกว่าหนังสือนครโบราณจำปาสีนะครับพุทธมณฑลแห่งแดนอีสานนะครับน้องน่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวจะให้แนะนำหนังสือเล่มนี้นิดนึงครับ
ค่ะ ก็หนังสือเล่มนี้นะคะจะเป็นของชมรมมหาสารคามค่ะ แล้วเราก็จัดขึ้น 10 ปีครั้งหนึ่งเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดของสารคามเลยนะคะ แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ล้วนแต่เป็นคนที่มีบุญและวาสนามากค่ะ ก็คือเราจัดนิทรรศการแล้วก็มีองค์บูชาพระด้วยนะคะ แต่ละเนื้อก็มีด้วยกันทั้ง7เนื้อค่ะ แล้วก็มี4วาระด้วยค่ะ
อ๋อมี4วาระด้วย
4 วาระค่ะก็คือ มี6ประเทศค่ะ แล้วมีเกจิอาจารย์ดัง9รูปค่ะที่ร่วมพิธีปลุกเสกค่ะ
แล้วในรายละเอียดหนังสือเล่มนี้ช่วยแนะนำสักนิดครับว่ามีอะไรบ้างครับ
โอ้โห
ลองเปิดดูครับน้อง
ไม่ใจนะคะ
ค่อยๆเปิดนะครับ
ก็หนังสือเล่มนี้ก็จะมีองค์ที่ว่าราคาเป็นล้านค่ะ องค์นี้ค่ะ แล้วก็จะมีโชว์องค์จริง
อ๋อเป็นพวกพระกรุนี่เนาะ
ใช่
พวกพระธาตุนาดูเลยนี่
ใช่ค่ะ เพราะจะมีโชว์ที่ข้างบนค่ะ เพราะว่าเราจัดนิทรรศการที่ข้างบนค่ะ จะอยู่ชั้น2ค่ะ มีทุกอย่างแล้วก็มีเหรียญด้วยนะคะ
อ๋อมีเหรียญด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเหรียญตรงนี้ค่ะเหรียญ
อ๋ออันนี้จะเป็นหนังสือ
หนังสือเล่ม
ในเรื่องราวของผู้ที่ชนะการประกวดในแต่ละรายการ
ค่ะ ผู้ที่ประกวดชนะวันนี้ได้หนังสือเล่มนี้ไปเลยค่ะ ได้ไปเลยค่ะ
อ๋อ
ได้เป็นที่ระลึกเลยค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดมหาสารคามของเราเลยค่ะ
อ๋อหนังสือเล่มที่2นี้เป็นหนังสือผู้ที่ชนะเลิศการประกวดพระในแต่ละรายการเรียกว่าหนังสือสุดยอดพระเครื่องสี่มุมเมืองภาคอีสานเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สาระดีๆนะครับน้องประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องราวของเกี่ยวกับพระเครื่องงานประกวดที่จะจัดขึ้นในวันที่ 11 ธันวาคม 2554 ครับ คุณนรเชษฐ์ตันติมาธรรมลง วันนี้มาที่จังหวัดมหาสารคามอีกแล้ววันนี้มาเดินเช่าหาพระเครื่อง วันนี้ได้เหรียญอะไรดีๆมาบ้างไหม
ก็เมื่อเช้าเดินเมื่อเช้าได้เหรียญทองคำหลวงพ่อคูณมาเหรียญหนึ่งครับผม ชื่อรุ่นก็ดีครับ
ชื่อว่า
ขายมากรวยมากครับ
ชื่อรุ่นขายมากรวยมาก
ครับผม
ปีอะไรครับพี่ปีพศ
ปี38ของซิงเกอร์ครับผม
โอ้ยสร้างโดยซิงเกอร์นี่หายากนะพี่
ใช่ครับผม
เขาทำแจกเฉพาะพนักงานที่มีอายุงานประมาณ10 ปี
ใช่ครับใช่ก็เห็นเหรียญเล็กน่ารักดีครับเป็นทองเนื้อทองคำ
โอ้น้ำหนักทองล่ะพี่ได้ดูหรือยัง
นะ เขาบอกว่า4 กรัม 2ครับ
4 กรัม 2
ครับผม
โอ้เช่าหามาเท่าไหร่ครับ
เช่าหามา7,000ครับผม
7,000
ครับ7,000
ตีกรัมละเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณน่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทครับ น่าจะตกอยู่ประมาณ1,400ครับ นะ
แล้วในวันพรุ่งนี้งานประกวดพระนี่ไปอยู่ในส่วนไหนของโต๊ะพระเครื่องพี่
ก็จะอยู่ในโต๊ะของวัดปกครับผม นะแล้วก็ จะมีส่งพระประกวดด้วยครับ
อ๋อส่งพระประกวดด้วยครับ
ครับประมาณ6 รายการครับผม
ประมาณ6 รายการ6 รายการนี้ขอให้พี่เฮงๆได้รับหนังสืองานประกวดพระได้รับรางวัลที่1ทุกๆรายการเลยนะครับ ครับ
นึกถึงตอนเรายังเล็กเป็นเด็กดี หน้าที่มีคือขยันและหมั่นเพียร คอยทำตัวดีๆอย่าเกอย่าซนอย่าเสีย ทำตาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ท่านสมาชิก DTV ทุกท่านนะครับ ในโอกาสปีใหม่นี้นะฮะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขสมหวังคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคขอให้ผ่านพ้นไปพร้อมกับปีเก่าปีใหม่นี้มีความสุขทุกคนนะครับขอบคุณครับ
สุขใจและกายรวมกัน
DTV เคเบิลทีวีโทรทัศน์ของคนโคราชเพื่อคนโคราช ขอเสนอความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่อลังการ กับการผนึกกำลังครั้งยิ่งใหญ่ สะใจเต็มตาที่สุด ด้วยสาระและความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมง กับ 20 ช่องใหม่จาก True Vision พบสุดยอดภาพยนตร์จากช่อง True Film Asia True Thai Film เรียลิตี้ชื่อดัง True Academy Fantasia จากช่อง Reality Channel ตื่นตากับสุดยอดกีฬาระดับโลก รับชมฟุตบอลสดๆ กว่า 1,500 คู่ จาก True Sport สยามกีฬา พร้อมศึกษาความจริงจากธรรมชาติกับสุดยอดสารคดี True Explorer จัดเต็มทั้งสาระและความบันเทิงที่รอคุณอยู่ที่บ้านถึง 85 ช่องคุณภาพมากที่สุด นี่คืออีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่คุ้มค่าที่สุดจาก DTV เคเบิลทีวีและ True Vision ร่วมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ 7 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป สนใจติดต่อ 044 295 758-9 DTV เคเบิลทีวีโทรทัศน์ของคนโคราชเพื่อคนโคราช DTV เคเบิลทีวีร่วมต้อนรับสาระและความบันเทิง 20 ช่องใหม่จาก True Vision กับโปรโมชั่นสุดจี๊ดที่สุด คุ้มค่าที่สุดถึง 85 ช่องคุณภาพมากที่สุด แพ็กเกจที่ 1 ชำระค่าบริการ 950 บาท รับชม 3 เดือน แลกซื้อเสื้อโปโลสวยเก๋คอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก DTV เพียง 99 บาท แพ็กเกจที่ 2 ชำระค่าบริการ 1,800 บาท รับชม 5 เดือน รับเสื้อโปโลสวยเก๋ฟรีไปเลย 1 ตัว สมัครวันนี้ฟรีค่าติดตั้งมูลค่า 1,500 บาททันที อย่าพลาด อย่าลืม สนใจมาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่กับ DTV Cable TV และ True Vision 85 ช่อง โทร 044 295 758-9 DTV Cable TV โทรทัศน์ของคนโคราช เพื่อคนโคราช
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกเคเบิลดีทีวีทุกท่านครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2554 ผมทิติรักษ์คงพุทธลักษณ์ในนามฝ่ายบริหารของเคเบิลดีทีวีนะครับมีความยินดีนะครับที่จะนำแต่สิ่งดีๆนะครับมาให้กับเพื่อน สมาชิกทุกท่านนะครับที่เป็นสมาชิกของ DTV ในปัจจุบันนี้นะครับและในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สักการะบูชาของจังหวัดนครราชสีมานะครับไม่ว่าจะเป็น คุณย่าโมคุณแม่บุญเหลือนะครับช่วยอำนวยอวยพรให้ท่านสมาชิกทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญคิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ ท่านสมมาตรปรารถนาก็ขอให้สุขสมหวังในทุกสิ่งทุกประการ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณครับ
สุขสโมสรเริงรม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับโอยืนอยู่หน้าหอประชุมตักกศิลานะครับในคืนวันนี้นะครับหัวค่ำเวลา 18 นาฬิกานะครับที่หอประชุมตักกศิลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามหรือโรงแรมตักกศิลานะครับค่ำคืนวันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องราวของการประมูลพระเครื่องพระบูชานะครับโดยนักนิยมพระเครื่องพระบูชาแต่ละท่านนะครับจะให้เกียรติมาร่วมงานในงานประกวด